ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูหัวหน้าสอน นะ เนี่ย หัวหน้าสอนทำอะไรวันนี้นะฮะเอาชายเล็กมา เอามาอะไรนี่ชายเล็กนี่มา ดูนะฮะ เอาไปนอนอย่างพี่ทางล่าง
ถอดเครื่อง
ฮะ
ถอดเครื่อง
เย็นติ
มันหมาคนเลยละ
ฮะ เพราะว่า
ว่าเราเป็นยังไง
เอาไปว่าเธอเนี่ยแหละ คนนอนใต้ท้องรถนี่มันเย็นดี ส่วนมากมันจะเย็น
วางเนี่ย
ฮะ เย็นดีดี
รู้จริง
เอาหมอนวะ ยกเครื่องวะ
ถอดเครื่องให้ลูกค้า
เดี๋ยวเบอร์ไหนนี่ เบอร์4เบอร์5ครับ ตัวนี้เป็นตัว ชายเล็กก็น่าจะ วิ่งไม่ได้แล้วนะฮะต้องปิดตำนานชายเล็กเบอร์5ไป อีกหนึ่งคันนะฮะ ไม่ได้เกิดแล้วนะ ที่จริง ถ้ารถยังวิ่งได้น่าจะเกิดได้อยู่ นะฮะ น่าจะกลับมาเกิดไม่ได้แล้วนะฮะโอ้ช่องประตูใหญ่มากเลยนะฮะตอนนี้ลูกค้าเอาเครื่องยนต์ นะฮะลูกค้าเอาเครื่องยนต์เลยจะเป็นการถอดออกครับ ถอดยกเครื่องแบบ คงตัวถังไว้นะฮะคันนี้มีเล่มทะเบียนแจ้งจอดไว้นะคันนี้นะครับ ก็ ใครจะเอาไปทำเป็นรถบ้านรถ บ้านหรือรถร้านอาหารร้านกาแฟก็ลองเข้ามาดูนะครับนี่ เป็นรถยาวประมาณ8 เมตรนะฮะ ภาคอีสานมีจัดส่งนะฮะค่าใช้จ่ายจะน้อย ตัวนี้เป็น WO 6D 160 แรงนะฮะเป็นเครื่องยนต์6 สูบรถขับมา เป็น5 เกียร์ นะฮะ ตัวนี้เป็น5 เกียร์ เครื่องก็มีเยิ้มข้างบนหน่อยเยิ้มข้างบนนี่น่าจะเป็นโปรเกนนะฮะโปรเกนฝาครอบวาล์วสึกมันเสื่อม ถอดออกมาละหัวหน้าสอนนะฮะ คือโครงตัวนี้ก็ยังเอาไปทำร้านอาหารได้นะ นี่ฮะยาง825ขอบ16ปิดตำนานไปเลยครับ ชายเล็ก ตัวนี้ตู้มันจะไม่สวยเท่ากับเบอร์4นะมีอีกคันหนึ่งนะฮะเบอร์4แต่ตัวนี้ได้เครื่องนะฮะเครื่องยนต์แต่ตัวนั้นเครื่องมันหลวม เป็นเครื่อง 6BB นี่ฮะ ตำนานชายเล็กครับ เดี๋ยวพาดูรอบคัน เป็นสาย4337เจ้าของรถเป็นเจ้าของสายด้วยนะ นี่ บันท้ายครับ บันท้ายก็ประมาณนี้เลย เอาไปจอดโชว์ครับ จอดโชว์ทำร้าน อาหารหรือร้านกาแฟหรือทำเป็น ที่พักรีสอร์ทเถียงนงเถียงนาก็ว่ากันไป นะฮะ นี่ คงความ คลาสสิกไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีวิ่งแล้วนะ รถพวกนี้ หวานเย็น บางพื้นที่เขาเรียกหวานเย็น ทะเบียน แจ้งจอดไว้นะครับ เป็นคัสซีของ Hino KM
บ่มันออกเรื่องไงมันมากิน
เคียงมันเย็นบนบ่มีแดนยึดได้ของ
เออมาอย่าง เฮ็ดงานทั้งหมดว่ามันก็เฮ็ด ใส่แต่สมอง
เจ้าก็บ่ขวาเลย
เตะปากเอาดิ เดี๋ยวกวนกู้
เฮ ย
ข้ามกูกูสิได้
เห็นหน้าเลยว่าตอน
เออ แหม
นี่ครับทำงาน
กวนคนย่างดีเลย
บ่ธรรมดา
นะ
กินเฮ็ดพู้นแล้วนะผาก
ว่า
ตัวลิงว่าจะไปบวชให้อันงานศพตัวมาแต่งานศพเจอ
นี่แหละมันบ้าเขาเรียกว่าบ้ามิแท้
พอบ้าน
เฮ็ดทีเดียวอยู่ว่า
ปีหน้าเดี๋ยวว่าน้ำบ่ได้ไหม
พอบ้านเนาะ
เออย่างรอบ้าน
บ่แม่น พอบ้าน
ฮะ โอ้ หาว่าเพิ่น แล้วบ่มื้อนี้
บ่
โอ้ย
เรื่อง
ภาษาถอดเครื่อง
ที่จริงให้เจ้าว่านะเขาว่าสิพาไปเอารถเลยนี่
เออแปลก้อนกันเลยไม่ยาก
ว้าเฮ็ดนี่ละ
เดี๋ยวนั่นแม่
โอโยข้อยสิไปผู้เดียว
ไปรถ ไปกับลูก
ลูกข้อยไปเรียนแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งกูจะแปลก็ได้หรอกกู โอ้ย ว้าย เข้าตากู
ยัง
เย็น
เอา ธรรมดาละพี่เฮ็ดงานน่ะ มันก็ต้องเปื้อนธรรมดาละ อย่าไป หาหลาย
เขาเพิ่น เจ็บฟุตบอลพาไปเสียผัวอยู่
เสียผัวยังคัดเลือกทหาร
ก็เลยทหาร
โอ้ โอ้กางเกงนี่ไหม กางเกงเห็ดงานไหม โอ้ยตรงนั้นเป็นราวตากผ้าไปแล้วป่ะ ดี
ของไผ
ฮะ
ทำงาน
เอ้ยเกือบบูทนี่เป็นเกือบอันนั้นไอ้น็อต สมัยก่อนนี่ใส่เกือบบูทเนี่ย สมัยก่อนมันสิใส่เกือบบูทจังสิละเห็นงาน
ใช้ซ้ำนี่บ่ครับ
เหตุงานหรือเชียงกง
หลายน้ำมันจะน้ำมันเครื่อง มันจะใช้รองเท้าเข้าไปมันนั่งให้
เอาก็ ใครหาอยู่ตู้ตัวนี้ก็
คือ สายนี้ไปใช้
เอาไปทำร้านได้นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูคันนั้นต่อนะครับพรุ่งนี้ นะคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูคันนั้นปิดตำนานไปอีกหนึ่งคันนะครับ